หยุด ตั้งสติดำๆเราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะลูก เราต้องอยู่กับความเป็นจริง หนูไม่ได้เป็นสายฝอ หนูฟังหมามีหนูไม่ได้เป็นสายฝอ หนูจะไว้เล็บยาวไม่ได้ หืมเข้าใจใช่ไหม ถ้าหนู อยากเป็นสายฝอ หมามีถึงจะให้ไว้ แต่นี่หนูไม่ได้เป็นสายฝอตัวแม่เข้าใจไหมลูก หนูไว้เล็บยาวไม่ได้ เข้าใจไหม หนูต้องตัดเล็บ เข้าใจใช่ไหมครับลูก เห็นไหม หนูเป็นผู้ชาย พี่ดำดำเป็นผู้ชาย เข้าใจไหม เป็นผู้ชายต้องตัดเล็บสั้น มาข้างนี้เริ่มข้างนี้หนึ่งเฮ้ย ค่อยๆทีละเล็บ หนึ่งสองสาม อุ้ยเฮ้ยเก่งจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเก่งจังเลยลูกไข่ก็ไม่รู้ ไหม เก่งจังเลยโอ้โห มันไม่ได้เจ็บดำๆ หนูต้องตั้งสติ มันไม่ได้น่าเสียใจขนาดนั้น เล็บมันงอกออกมาได้พี่ดำๆไม่ต้องห่วงเข้าใจไหม หนูเข้าใจไหม เอางี้ถ้าไม่ชอบ มามีตัดไปก่อนถ้าไม่ชอบมามีพาไปต่อเล็บ โอเคไหม เดี๋ยวมามีพาไปต่อนั่นแน่สเต็ปถีบมันเริ่มแล้ว พี่ดำๆหนูอยู่กับความเป็นจริงลูกอย่า อย่า อย่าไม่ต้องมามอง มันจะไม่มีความสงสารเกิดขึ้นเด็ดขาดฉันจะไม่ไอ้อย่าทำอย่างนี้สิ ฉันเป็นไข่เน่าทุกทีเลย ฉันเป็นไข่เน่าทุกทีเลย ไอ้ ฉันเป็นไข่เน่าทุกทีเลย เฮ้ยอยากเกี่ยวอย่างนี้สิ เอามือออกไป นี่โอ้โอ้โอ้ลูกน้อยของมามี ไม่ต้องมองอย่างนั้นลูกยังไงหนูต้องตัดอยู่ดีเข้าใจใช่ไหม อย่า อย่าเลยอย่าทำแบบนี้เลย อ่ะอ่ะมามาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอืมเอาใหม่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  ค่อยๆนะค่อยๆนะ อืม อื ม เดี๋ยวมีให้ขนมแมวเลียอันหนึ่ง รู้ไหม มันมีให้ขนมแมวเลียน้องอันหนึ่งเลยนะ มา อันน่ะ มันไม่น่าเสียใจขนาดนั้นหรอกพี่ดำๆเชื่อมามี ลองตัดไปก่อนสองวันถ้าไม่ชอบค่อยไปต่อเราตัวแม่อยู่แล้ว โอเคไหมลูก เข้าใจไหมคะ โอ้ยไม่ต้องเศร้านะ โอ้ยเดี๋ยวมามีซื้อวิกให้โอเคไหม เดี๋ยวมามีซื้อวิกให้อันหนึ่ง เอาไหมลูก นะไม่ต้องไว้หรอกเล็บยาวอะ เราใส่วิกดีกว่าเนาะ เนาะ ไม่เอา ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเสียใจไป มามีไม่ใช่คู่ต่อสู้หรอกไม่ต้องเอาเล็บไว้ข่วนมามีเข้าใจไหม ถ้าวันใดวันหนึ่ง มามีให้น้อง ไปอยู่กับหลวงตา น้องไว้เล็บได้เลยเข้าใจไหม น้องไว้เล็บได้เลยแต่ตอนนี้ น้องเป็นลูกหมามีน้องไม่จำเป็นต้อง ไว้เล็บไว้สู้กับหมามีนะเข้าใจไหม ไม่ต้องเศร้าหรอกไม่ต้องเศร้า โอ้ โอ้นะไม่ต้องเศร้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ พาไปต่อเล็บถ้าไม่ชอบโอเคไหม ฮะ วันใดวันหนึ่งที่ลูกต้องไปใช้เผชิญชีวิตอยู่ข้างนอก หมามีจะให้หนูไว้เล็บ นะเพื่อเอาชีวิตรอดนะไปสู้ได้เลย ตอนนี้หนูไม่ต้องสู้กับใครไม่ต้องสู้กับหมามีด้วย น้องไม่ต้อง สะดีดสะดิ้งซะแล้วโอ้ย อืม มันงอน ทุกคนมันงอนมันงอนค่ะมันงอนหนูแล้ว น้องลูก ช่วย ช่วยทำโต ช่วยทำตัวให้มันสมกับที่อยู่ดีกินดีหน่อยนะ หืมอืมอืมมันเขี้ยวอืม ไม่ต้องสลดขนาดนั้นลูกมันไม่ได้เศร้าเลย สวัสดีค่ะทุกคนใครของหมดสามารถกดได้เลยเฮ้ย คำพูดไปมันของจองว่ะ ใครของหมด กดได้เลย อย่าตีนอนตีเบาๆตีพอเอ็นดูมาเหลือเล็บเท้าอีก เล็บเท้ามาตะกุยหมามีได้นะ ให้มา <laughs> โอ้ยนี่คือจอมยุทธเด้ นี่คือจอมยุทธ <laughs> โอ้ย ทำอะไรเนี่ย น้อง ทำอะไรอ่ะ มาตัดเล็บเท้าอีกนิดเดียว เล็บเท้าสี่เล็บเองไปหนึ่งสองสามอ๊ะไอ้เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้โหจะเสร็จแล้วลูกใครเนี่ยเก่งจังเลยมามามาวิไปด้วยความรวดเร็ว หนึ่งสองสามฮึบ โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งจังเลยลูกใครก็ไม่รู้ ไปหนึ่งสามบึ้ม หนึ่งอุ้ยหูเล็บนี้หงิกด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหมามีไม่ได้ตัดเข้าเนื้อหมามีรู้เรื่องนะลูกพี่ดาม หมามีเป็นเอ็กซ์เพรสตัดเล็บอย่า อย่าให้มันสลิงอีกสองเล็บเนี่ยลูก โอ้ยลูก สองเล็บเสร็จเสร็จตัดห่างๆมาสองเล็บสองเล็บสองสองเล็บเองไปหนึ่งสองสองสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บไปเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แค่นั้นแหละ โอ้โห คือมันทำตัวให้มันยากไปอย่างนั้นอะไม่เข้าใจ อือน่าจะต้องรอบหลังจากรอบนี้ต้องไอ้นี่แล้วแหละ ให้ไว้เล็บละ พร้อมอยู่กับหลวงตาดูดูมันไปนั่ง น้อง ตรงนี้ มันมีรักน้องจะตาย พี่อมดำ พี่อมดำแมวแมว